Blitz Error Hello what's up bro สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error นั่นเองครับผม และก็ทักทายนะครับวันแรกของปีนะครับผม Happy New Year สองพันยี่สิบหก นะครับผม ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะครับผมนั่นก็คือปี หกสิบเก้า นั่นเองนะครับผม และปีนี้ก็เป็นปีของ มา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 เมียนั่นเองครับผม ปีมาเมียนะครับ ปีม้านั่นเองนะทุกคนนะ เมื่อวานก็ผ่านไปนะครับเขาดาวนะครับ บางคนก็เจอกับแพ็คมาเมสซี่มาแล้วนะครับผมเมสซี่ร้อยสิบนะฮะผมก็เป็น big time นะฮะและวันนี้ครับเช้าวันนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ปิดนะทุกคนนะ ก็พร้อมแจกของขวัญด้วยนะทุกคนแจกนักเตะฟรีมาแล้วนะครับ Showtime สามตัวนะครับผมเพื่อนๆเลือกใครบ้างนะครับเคนวินเดอบรอยนะครับหรือว่า ดีนฮุยเซนนะครับผมหรือว่าจะเป็นนะฮะมาคาเดฟอร์ดนะครับผมเพื่อนๆเลือกตัวไหนครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะ และคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่จะได้เปิดตัว ไอ ดี ไก่พี่โดนั่นเองครับผมมาดูไก่พี่โด ว่าเดินทางไปถึงไหนแล้วนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับ จนถึงวันนี้นะครับได้ตัวไหนบ้างนะครับผมและแพ็คนี้ลีโอเนลเมสซี่นะครับผมมีทองอยู่หนึ่งร้อยสามสิบทองที่ทรงคุณค่านะครับก็จะมาตามล่าแพ็คนี้กันด้วยนะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เคยดูคลิปนะครับผมแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับก็จะมีการเดินทางไก่ของพี่โดนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับวันแรกนะครับผม และวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแลกนักเตะด้วยนะทุกคนนะ นี่ครับก็คือโฉมหน้าของ ไอ ดี พี่โดนั่นเองนะครับก็มีนักเตะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆนะค่าพลังรวมอยู่ที่ สามพันสองร้อยสอง ครับทุกคนจริงๆแล้ว ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี Challenge นะครับผมดองทองนะครับแต่ว่าด้วยเหตุบางอย่างนะครับทำให้ใจแตกนะครับนั่นก็คือแพ็ค เวนรูนี่นั่นเองนะครับผมก็เลย เก็บทองไม่อยู่แล้วครับสรุปว่าได้สุ่มไปนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่แพ็คนั้นไม่ได้เอ็ดวินฟันเดอร์ซานาซาของเราไม่มาด้วยนะครับนี่ครับค่าพลังประมาณนี้นะทุกคน ไอ ดี นี้ก็คาดว่าจะไปแลกโอลิเวอร์คานนะครับตอนนี้ขาดโกนะทุกคนตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ได้สักทีนะครับโอลิเวอร์คานนะครับผมเพิ่งได้เซนติมานะครับหนึ่งตัวจากการสุ่มกล่องฟรีเท่านั้นเองครับตัวเดียวนะทุกคน หลังจากที่เก็บทองไม่อยู่นะครับก็กลายเป็นว่าจะต้องตามล่าเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่คือการเดินทางของไก่พี่โดนะเอาละครับวันนี้นะครับเราได้หนึ่งตัวครับแลกได้แล้วนะจ๊ะผมขอเลือกเป็นเคนวินเดอบรอยแล้วกันนะฮะกับ ไอ ดี นี้ครับผมก็มาเสริมนะครับในทีมยังไม่มีตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะฮะที่มีค่าพลังดีๆสักตัวนะครับ ผมดูรีวิวอยู่ประมาณนึงแล้วนะ ตัวนี้ก็คิดว่าค่าพลังค่อนข้างดีนะครับเคนวินเดอบรอยนะครับแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะตัวนี้นะจะทำยังไงได้นะครับทุกคนมันแลกได้แค่ตัวเดียวนะครับผมถึงจะมาสามตัวก็เถอะ เมื่อได้มาแล้วครับก็ทำการเอาเข้าทีมหน่อยนะครับนี่ฮะมายืนตรงนี้แล้วกันนะครับขอ up level หน่อยโอ้โห แต้มอัพหมดทุกคน สายฟรีของจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับ แม้แต่แต้มอัพก็ยังไม่มีเลยนะทุกคน โอ้น่าเสียดายมากครับ ต้องไปเล่นอีกหลายอีเวนต์เลยนะ จี พี ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับผมอ่ะผมจะลองลำดับนะครับ นักเตะทั้งหมดที่ได้มานะครับ ตามลำดับก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน มีแพ็กแมนยูครับ ได้มา สอง ตัวครับ เสียดายที่เอ็ดวินฟันเดอร์ซาไม่ได้นะครับ น่าเสียดายมาก ก็ได้เป็นเวนดูนี่นะ อีกตัวก็ได้มาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมริโอเฟอร์ดินานด์นั่นเองนะ ทุกคนแพ็คนี้ก็ได้มา สอง ตัวเลยนะครับผม แล้วก็จะมีร่างร้อยทองด้วยนะทุกคน อันนี้เป็นอีเกติเก้ครับผม ถือว่า ไอ ดี นี้มากับดวงค่อนข้างดีนะ อืม ปีที่แล้วดวงมาเลยแหละ แต่ปีนี้ต้องมาเช็คอีกนะ แล้วก็จะมีร่างของเปาโลปาตินี่นะครับ ร้อยทองเหมือนกันนะ แล้วก็มาซายี่ก็มาด้วยนะ เออ ตัวนี้ได้หลายตัวเลยครับ แล้วล่าสุดแพ็คโอลิเวอร์คานก็ได้เป็น อาร์ บี มานะครับผมของอินเตอร์มิลานนะครับ แล้วก็จะมีนักเตะกิจกรรมแรกต่างๆนะครับ ก็ไม่นับครับ ถือว่าตัวนั้นต้องทำกิจกรรมแรกเนาะ ไม่ได้ใช้ดวงอะไรเนาะทุกคน ใช้แค่ความอดทนและความพยายามในการสร้างการเล่นเคลียร์อีเวนต์นั่นเองนะทุกคนนะ และในช็อปนะครับก็จะมีอวตารไอคอนให้ซื้อด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้แบบใหม่นะอวตาร background นี่อย่างเท่เลยครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ซื้อเป็นการชิมลางเป็นการเสริมดวงแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็ไปเปลี่ยนภาพกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ เปลี่ยนไอคอนใหม่นะครับนี่ฮะอวตารแล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่ฮะ Big Time อย่างที่เลย <laughs> เอาละครับ เรามี หนึ่งร้อย ทองนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ทองนะครับผม สุ่มได้ หนึ่ง ครั้งนั่นเองครับ น่าเสียดายครับที่พี่โคไม่ยอมให้กล่องฟรีมานะครับ เสียดายมากจริงๆนะทุกคนนะ ถ้าเกิดว่า Happy New Year เนี่ยมีกล่องฟรีสุ่มอ่าแพ็ค ลีโอเนลเมสซี่ Big Time สักทีจะดีมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาสุ่มโอลิเวอร์คานดีกว่า เกลือต้อนรับปีอีกแล้วครับทุกคน <laughs> ปีมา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 เมียนะครับผม แล้วสรุปว่าก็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 เรือเหมือนเดิมครับผม โอ้โห เปิดหัวมาก็เกลือเลยฮะ คิดในแง่ดีนะครับ เราอาจจะได้เมสซี่ Big Time เข้าพลัง หนึ่งร้อยสิบ กับร้อยทองนี้ก็ได้นะครับผม และปีนี้นะครับผมเปิดหัวนะครับ Big Time Happy New Year ปี หกเก้า นะครับ ปีที่ยิ่งใหญ่ครับผม ขอหนึ่งตัวแล้วกันนะพี่โก และครั้งนี้ขอเลโอเนลเมสซี่หนึ่งตัวบึ้ม โอ้โอ้เกลือซ้ำสองครับผม ใช้กล่องสุ่มก็แล้ว ใช้ทองก็แล้วครับ โอ้โห ได้สามดาวทุกคน อ่าสรุปว่าพี่โดของผมนะฮะ ปีนี้เกลือต้อนรับปีนะทุกคนนะ ขอเสียงตบมือให้หน่อยนะ โอ้โห ยังอยู่ครบเลยครับทั้งแปดตัวไม่มาสักตัวเดียวนะครับผม บางคนบอกพี่ร้อยทองจะหวังอะไรนะเอาหวังอย่าหวังเลยโอ้โห สรุปว่าได้ประมาณนี้ครับ ไอ ดี ไก่พี่โดของเรานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามล่าเช็คดวงกันต่อกับ ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิทุกคนนี่ได้แล้วหนึ่งตัวอย่างน้อยๆนะครับเฮ้ยได้เป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ครับผมเออของฟรีก็มีนะ ไอ ดี นี้นะครับผมพลาดมาจากพี่โดแล้วมาได้กับ ไอ ดี นี้ครับสวยงามเลยนะครับผมนี่ได้เป็นตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ ครับผม จะเป็นแพ็คโอลิเวอร์คาร์นะครับสรุปว่าได้มาหนึ่งตัวนะครับอืมเปิดไปแค่หกครั้งเองนะทุกคนอ่า ไอ ดี นี้หมานเลยครับผม ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไก่นะครับตุรกีนั่นเองนะครับเริ่มต้นตัวแรกก็จะเป็นเดเรนเฟลเชอร์นะทุกคน แล้วผมก็มีการสุ่มร้อยทองได้กัตตูโซมาด้วยนะ แล้วก็แอบดวงดีนิดนึงนะครับที่ได้แฟรงค์ไร้กาดจากกิจกรรม Daily Game นะครับดวลจุดโทษนะครับได้เร็วหน่อยนะทุกคนนี่ครับแล้วได้ตัวนี้ล่าสุดครับมาเสริมทัพอีกนะครับทีมทีนี้ทีมก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างครับเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่แลกโอลิเวอร์คาร์แล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะแล้วก็สุ่ม booster ครับได้เป็นการจ่ายบอลด้วยนะครับค่าพลังตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ ไอ ดี นี้ก็ได้ทำการไปเล่นโค้ดมาแล้วนะทุกคนอ่าโค้ชกัตตูโซ่ควบคุมโดยกัตตูโซ่ครับผมอืมเป็นทั้งโค้ชและเป็นทั้งนักเตะด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของ การจ่ายบอลเลี้ยงบอลนะตัวนี้นะอืมสเตฟานโนนะครับผม ฟิโอเร่น่าจะอ่านถูกนะฟิโอเร่ใช่ไหมสเตฟานโนนั่นเองนะประมาณนี้ทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมลองขอโมไส้ในหน่อยนะเพื่อนๆผมคิดว่าการ diff มันสูงไปนะทุกคน นี่ฮะ พอโมไส้ในก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน นี่ค่าพลังก็ดูดีขึ้นอีกนะครับผม แต่ว่า overall จะอยู่ overall จะอยู่ร้อยสองนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้มีทองอยู่เก้าสิบนะทุกคนเดี๋ยวลองเตะลูกโทษดูเผื่อจะมีหลงเหลืออยู่ในลูกโทษนะครับประมาณสักร้อยทองนะเพื่อนๆเนาะ ขออีกสักห้าสิบแล้วกันโอ้โหสรุปว่าไม่ได้นะทุกคน ไม่มีเงินอยู่ในแลบนี้นะ อ่าแลบนี้ก็จะเป็นดิวสุ่มนะ Daily Game Box นั่นเองโอ้น่าเสียดายครับ เท่ากับว่า ไอ ดี นี้ไม่ได้ไปต่อนะครับผม เป็น ไอ ดี ตุรกีนะตัวนี้ อืมก็จะประมาณนี้ทุกคน สรุปว่าไม่ได้ไปต่อครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับ ไอ ดี อื่นนะครับ ไปสุ่มต่อกับ ไอ ดี อื่นนะครับประมาณนี้แล้วกัน ไอ ดี นี้นะ ข้ามไปเลยครับผม ชเวตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี ไก่ครูสกุลิตนั่นเองนะครับผม Happy New Year ครับผมนี่ฮะมีร้อยทอง เดี๋ยวเราเจอกันนะเมสซี่ครับผม ไอ ดี นี้ได้ทดลองสุ่มแน่นอนครับ มาดูกันว่าเราจะหวานเจี๊ยบข้ามปีนะครับผมหรือเกลือข้ามปีก็ไม่รู้นะทุกคนสำหรับ เอฟ ซี คนไหนนะครับมีใครสุ่มร้อยทองแล้วได้เลโอเนลเมสซี่บ้างไหมฮะลองคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะเพื่อนๆคุณคือคนโชคดีที่สุดแห่งปีนะทุกคนนะ เอาละครับตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบทองนะครับ ไอ ดี นี้เราก็สุ่มได้หนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คความเกลือเช็คดวงกันนะครับว่าจะหวานเจี๊ยบเริ่มต้นปีหรือว่าจะเกลือเริ่มต้นปีครับมาดูกันครับกับ ไอ ดี นี้เนาะทุกคน มาดูนะฮะมีอะไรให้กดหรือเปล่าอ๋อนะฮะมี อ่า โอลิเวอร์คานให้กดด้วยนะครับผมขอเริ่มต้นที่ แพ็คโอลิเวอร์คานก่อนเลยเนาะเพื่อนๆครับผมก่อนที่จะไปใช้ทองครับ และเราก็จะไม่ลืมนะครับการเตะลูกโทษเลยนะครับผม อย่าลืม login นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปเตะก่อนนะครับเผื่อได้อีกสักห้าสิบทองหรือร้อยทองมาดูกันครับผม ว่าการเตะครั้งนี้จะได้อะไรเป็นรางวัลนะครับผม Daily Game นะครับผม เดินทางมาถึงแลบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับ กล่อง อันนี้ได้เป็นกล่องราอูนะคูณสองนะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เอาละครับเราไปสุ่มแพ็คโอลิเวอร์คานกันก่อนนะเพื่อนๆนะ เกือบลืมไปครับเมื่อกี้ได้ราอูลมานะฮะ ต้องไปสุ่มราอูล้างเกลือก่อนนะทุกคนนะ จัดไปครับสองกระปุกครับผมล้างเกลือครับราอูล อ้าวได้เฉยครับ เฮ้ยแต่ถ้าได้แบบนี้เนี่ยมันความแบบ ความบรรลัยไส้อาจจะมาแล้วทุกคนโอ้โห คิดว่าจะล้างเกลือครับได้เฉยครับและแพ็คนี้ขอโอลิเวอร์คานหนึ่งตัวนะครับผมโอลิเวอร์คาน รอเป็นสี โอ้ย ไอดีนี้ไม่มีปาฏิหาริย์ครับอือหือ ไม่เป็นไรครับรางวัลใหญ่รออยู่นะ Big Time เลโอเนลเมสซี่ร้อยสิบที่ทรงคุณค่าจังหวะนี้เรามีหนึ่งร้อยทองครับหนึ่งจุ่มวันนี้ขอเริ่มต้นปีแบบสวยๆขอหนึ่งตัวบึ้มโอ้โห เมสซี่นะครับเสื้อแดง โอ้โหนะฮะ เรียกได้ว่า เกลือนะครับเริ่มต้นปีอย่างสวยงามนะครับปีมะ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 เมียเริ่มต้นด้วยความกะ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 เลืออีกแล้วครับท่านนะฮะเข้มปีอีสปอร์ต <laughs> โอ้โหนะสุดจัดครับผม ผมขอสุ่มส่งท้ายอีกสักหนึ่งไอดีแล้วกันนะครับทุกคนเป็นการเริ่มต้น Happy New Year แบบสวยงามนะครับ อันนี้อาจจะได้ก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นไอดีไก่นะครับที่มีร่าง Big Time มากที่สุดนะครับเป็น Big Time เดมเบเล่กับ Big Time ลามินยาเมานั่นเองนะครับผม มาฮะเรามีร้อยทองนะครับผมแล้วก็กล่องฟรีด้วยนะครับผมโอลิเวอร์คานขอหนึ่งตัว ไม่เป็นไรครับ รางวัลใหญ่รออยู่นะฮะร้อยทองสุดท้ายแล้วทุกคนทิ้งคลิปนี้นะครับ ทิ้งท้ายคลิปนี้ไปกับการสุ่มครั้งนี้เลยนะครับ ทุกคนนะ มาร่วมกันให้กำลังใจนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตามนะทุกคนนะ และหนึ่งร้อยทองครั้งนี้ล่าเลโอเนเมสซี่ big time ขอหนึ่งตัว มาแล้ว โอ้โหไม่ใช่ครับ กลายเป็น ใครครับเนี่ย โอ้โห มืดสนิทสิทธิ์สายหน้านะครับทุกคนสามดาว โอ้โห เอาละครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับผม สวัสดี Happy New Year นะครับผม ขอให้ทุกคนหมานๆนะครับผม ความเกลือให้อยู่ที่ผม ความหวานเจี๊ยบให้อยู่กับผู้ชมแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม Hello what's up bro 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 bro